บันเทิงกันอีกแล้วครับกับแนวทางที่วางเอาไว้ค่ำคืนที่ผ่านมาก็มาตามนัดครับไม่ว่าจะเป็นบาก้าแล้วก็มิทินแลนด์แล้วก็แอตตันวิลล่าครับใครที่ติดตามแนวทางที่ผมวางไว้ค่ำคืนที่ผ่านมาก็ขอแสดงความยินดีไว้ด้วยนะครับและผลงานค่ำคืนครับในชมรมของเราครับไม่ว่าจะเป็นตัวหนักตัวเน้นและก็ชุดอัลบั้มครับก็มาตามนัดอีกสองชุดโอ้โหจุกจุกฟินฟินกันไปเลยครับก็บอกไปแล้วครับให้เพื่อนๆพี่ๆลองเปิดอกเปิดใจสกิดติดตามเข้าไปดูผลงานของผมในชมรมครับถ้าไม่ดีอย่างที่บอกกดออกไปได้เลยครับทางเข้าโปรไฟล์จะอยู่ด้านล่างนะครับจะเป็นภาษาอังกฤษตัวเล็กๆครับและขอฝากกดติดตามที่ช่องใหม่ของตุ๋งคอนเนอร์ไว้ด้วยนะครับและวันนี้ครับไปลุ้นกันที่คู่แรกเลยครับจัดไป คู่แรกประจำค่ำคืนนี้ครับระหว่างยูเนียนเบอร์ลินครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์บีไลซิกครับคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากครับจัดไปที่ทีมเยือนครับเพราะคุณภาพของทีมก็ถือว่าเหนือชั้นมากกว่าครับสามเกมล่าสุดแล้วครับที่เก็บชัยชนะมาอย่างต่อเนื่องและวันนี้ยังตั้งความหวังและเป็นนัดสำคัญครับต้องการสามแต้มครับส่วนในเรื่องของฟอร์มทีมเจ้าบ้านครับสามเกมล่าสุดที่ผ่านมายังคว้าชัยไม่ได้เลยสักหนครับวันนี้จัดไป ที่ทีมเยือนครับอย่าง อาร์ บี ไลซิกครับ แล้วก็ไปลุ้นกันที่คู่ที่สองนะครับระหว่างเลอันโซเซียดาสครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคิโรนาครับต้องบอกว่าสำหรับคู่นี้ครับฟอร์มก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยครับทางฝั่งทีมเจ้าบ้านครับมาตรฐานของทีมก็ถือว่าเกินกันถือว่ามีความเหนือชั้นนิดนึงครับแต่ด้วยขุมกำลังและการเล่นในบ้านครับก็ถือว่าเป็นอีกทีมที่แข็งแกร่งอย่างมากเจาะกินได้ยากครับคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะครับจัดไปที่เจ้าบ้านครับอย่างเลอันโซเซียดาสครับและก็ไปลุ้นกันที่คู่ที่สามนะครับระหว่างลาน เอฟ ซี ครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเกนโตลันครับถ้านับจากสิบเกมหลังสุดที่ผ่านมาผลงานน่ะโอ้โหหวานอย่างต่อเนื่องเลยครับกับฟอร์มเจ้าบ้านครับยิ่งเล่นยิ่งมีความมั่นใจยิ่งเล่นยิ่งเร่าร้อนยิ่งสะใจกับการทำประตูกับการทำคะแนนครับโอ้โหวันนี้ไม่ต้องคิดเยอะครับจัดไปที่เจ้าบ้านได้เลยครับอย่างลาน เอฟ ซี ครับแล้วก็ไปลุ้นกันที่คู่ที่สี่ครับอย่างกอยเทอร์เฟอร์ครับ วันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับต้องบอกว่าฟอร์มคุณภาพของทีมอยู่ครบจบที่ทุกจุดจะอยู่ที่ทีมเยือนครับโอ้โหก็ถือว่าห้าเกมหลังสุดแล้วครับที่ผ่านมาทำผลงานได้ดีอย่างตัวต่อเนื่องครับถึงแม้ว่าวันนี้จะได้รับบทบาทการเป็นทีมเยือนแต่ขุมกำลังและศักยภาพของทีมยังมีความเหนือชั้นและมีความได้เปรียบกว่าเจ้าบ้านแน่นอนครับวันนี้จัดไปที่ทีมเยือนครับอย่างแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับและก็ไปลุ้นกันที่คู่สุดท้ายครับระหว่างปาเลโมครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซามโปเลียครับคู่นี้ต้องบอกว่าไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากครับคู่ปิดท้ายสำหรับ signature ครับจัดไปที่ปาเลโมติดเทอร์โบโชว์ผลงานครับคุ้มกำลังของค่ำคืนนี้การได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลครับหนึ่งละคือปัจจัยสำคัญในการที่จะคว้าแต้มหรือทำประตูองค์ประกอบโดยรวมหลายๆอย่างก็ถือว่า มีความได้เปรียบแล้วครับ วันนี้จัดไปที่ปาแลโมครับ ก็จบกันไปแล้วครับ ห้า คู่ที่ผมได้คัดสรรให้เพื่อนๆ พี่ๆ มีความคิดเห็นอย่างไรชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหน คอมเมนต์มาได้นะครับ หรืออยากได้แนวทางมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์ครับใต้โปรไฟล์เลยครับพ่อแม่พี่น้องก่อนจากกันมือนี้บ่มีหยังเว้าหลายคือเก่าครับ นอกจากเข้ามาให้โชคให้หมานมันหมานคือเก่าเด้อครับสำบายดีสวัสดีครับ